อะไรกัน ที่นี่มาที่ไหนนะฉันจำได้ว่าฉันแค่ตกตึก 2,000 ชั้น ฉันไม่น่าจะถึงตายนี่ โอ้ไม่นะ ที่นี่มาที่ไหนกันนะมันมืดไปหมด ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยอะ ฉันคงต้องรอให้มาถึงเช้าก่อนนะค่อยออกสำรวจ ตอนนี้ฉันไม่แน่ใจว่าฉันเป็นตัวอะไรกันแน่ บ้าเอ้ย ฉันคิดว่ามันน่าจะเช้าแล้วนะ แต่ที่สังเกตดูฉันน่าจะมาอยู่ในโลกของไดโนเสาร์หรือเปล่า ฉันเป็น raptor อย่างนั้นเหรอ การตกจากตึก 2,000 ชั้นมาทำให้ฉันโผล่มาในโลกของไดโนเสาร์อย่างนั้นเลยเหรอให้ตายสิ อย่างนั้นฉันก็คงต้องหาอาหารก่อนแล้วนะ ความมืดนี้มันคงจะทำให้ฉันหาอาหารยาก เพราะฉะนั้นฉันควรจะใช้อะไรในการออกล่าดี โอ้ แถวนี้น่าจะมีอะไรบางอย่างนะที่น่าสนุกนะ มันคืออะไร มันคือสัญลักษณ์อะไรอย่างนั้นเหรอ ถ้าฉันเป็น raptor ฉันก็คงต้องหาฝูงอะนะ แต่ว่าจะไปหาที่ไหนอะลูกศรนั้นมันชี้ทางฉันไป ฉันคงต้องไปสำรวจอะไรสักหน่อยแล้ว โอ้ มันเป็นแผ่นดินที่กว้างขวางจริงเลย สำรวจยังไงให้หมดครับเนี่ย อาหารเป็นสิ่งสำคัญนะ ฉันคิดว่าฉันคงต้องไปหาอาหารก่อน เพื่อจะเอาชีวิตรอดไปวันๆ และนั่นคือสิ่งที่ raptor ต้องทำ ก่อนที่จะออกหาฝูง มันมีสัญชาตญาณนักล่าอยู่ในตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการออกล่าเหยื่อเนี่ยไม่ค่อยจะเป็นเรื่องที่น่าตกใจสำหรับฉันเท่าไหร่นะ ตอนเด็กฉันดูสารคดีมาเยอะ ท้องฟ้าก็เริ่มเปลี่ยนสี หนังดีๆก็ไปหาดูแล้วกันนะเด็กๆโอ้ นี่เป็นแสงอาทิตย์แรกของการที่เราจะมา อยู่ในโลกของ ไดโนเสาร์ ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง แต่ว่าการว่ายน้ำข้ามเกาะนี้มันไม่ใช่เรื่องดีสำหรับเราเท่าไหร่นะ ถ้าเราเจอสัตว์กินเนื้อที่อยู่ในน้ำเนี่ยเราจะซวยเอา เพราะฉะนั้นขึ้นไปข้างบนก่อนดีกว่า โอ้ มันช่างสวยจริงๆเลย แต่ว่าน้ำแบบนี้ไม่น่ามีสัตว์ที่กินเนื้ออาศัยอยู่นะ มันน้ำตื้นเกินไปนะ เราต้องค่อยๆย่องค่อยๆย่อไป จริงๆการทำงานของ raptor ต้องทำงานเป็นฝูงเป็นทีม ซึ่งตอนนี้เราเป็น raptor เดียวดายอยู่ เพราะว่าเรายังหาฝูงของเราไม่เจอ โอ้ให้ตายสิมันว่ายน้ำช้าจริงๆเลย มันเป็นจิ้งจกที่ตกลงมาในบ่อน้ำคิดว่าฉันขึ้นไปบนเนินดีกว่านะ โอ้จากจุดนั้นมาจุดนี้ทำไมเราว่ายน้ำได้ช้าขนาดนี้ล่ะให้ตายสิเอาละ สิ่งที่เราต้องทำก็คือออกล่าด้วยตัวคนเดียวสัญชาตญาณของเราอาจจะนำพาเราไปในสิ่งที่เราไม่รู้ก็ได้ หูตาต้องไวจมูกต้องดีและนั่นคือสิ่งที่ raptor ต้องทำ ค่อยๆไปแล้วกันนะ สัตว์กินพืชน่าจะอยู่แถวนี้หรือเปล่าฉันไม่แน่ใจแต่ว่าก็ต้องไปลองสำรวจดูคงไม่มีสัตว์กินพืชชนิดไหนมากินอยู่ท่ามกลาง เหวตรงหน้าผาแบบนี้หรอกนะมันอันตรายเกินไป ฉันคงต้องวิ่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจออาหาร สัญลักษณ์นั้นอยู่ไกลเหมือนกันนะ เอาไงดี ฉันได้ยินเสียงอะไรนะ โอ้นั่นคือกวาง นั่นคือกวางของเรานั่นเอง จะไปไหนจ๊ะ มานี่ซะดีๆเจ้ากวางน้อย ฉันขอกินนายหน่อยละกันนะ มานี่มานี่มานี่อาหารมื้อแรกของโลกไดโนเสาร์ วิ นี่ ขยำ ขยำ ขยำหน่อย นายลงมาทำไม ฉันกินไม่ได้ โอ้โอ้ไม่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  จมน้ำไปแล้วจะลอยขึ้นมาหรือเปล่า ลอยขึ้นมาโอเคดีมากเจ้ากวางน้อย นี่คืออาหารมื้อแรกของเรา ลากไป เราจะลากไปทั้งแบบนี้นะเราจะขึ้นไปกินบนบก เราไม่กินในน้ำ เพราะว่าเราไม่ใช่สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอะนะแต่ต้องเข้าใจให้ดี อีกนิดเดียวแล้วเราจะถึงฝั่งโอ้ให้ตาสีเลือดออกเยอะมาก เหนื่อยเอาเรื่องนะเนี่ยแบบนี้ให้ตายสิฉันจะขอกินนายเลยได้ไหม โอ้ นี่มันค่อนข้างหยาบไปแต่ก็ไม่ได้แย่สำหรับการอยู่ในร่างของไดโนเสาร์นะ จริงๆฉันควรจะเอาไปทำให้มันสุกก่อน เพื่อ การกินที่แบบมีอรรถรสแต่ว่าในร่างแบบนี้ฉันคงทำไม่ได้นะ โอ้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 ให้ตายสิฉันตะกะตะกรามเกินไป โอ้เกือบแตกนะฉันเสียดายจังเลยมันอาจจะเป็นมื้อสุดท้ายของเราก็ได้ถือว่าเป็นเนื้อสักชิ้นหนึ่งแล้วกันนะไว้กินระหว่างทางโอเคสิ่งที่ฉันจะทำต่อไปนั่นคืออะไรนั่นเหรอฉันต้องไปหาแก๊งของฉันการทำงานเป็นทีมเป็นเรื่องที่สำคัญกับการใช้ชีวิตอยู่ในร่างของแรปเตอร์ตามหลักแล้วแรปเตอร์จะอยู่แถวๆเนินภูเขาอะไรประมาณนั้น และออกล่าเป็นฝูงแต่ฉันยังไม่เห็นสปีชีส์ด้วยกันกับฉันเลย เราคงไม่ต้องออกล่าไปสักพักหนึ่งมันคงต้องใช้เวลาประมาณอุ๊ย เสียงอะไรนะ ฉันจะแพ้อีกแล้วฉันจะล่าเพื่อความสนุกดีหรือว่าฉันจะล่าเพื่ออยู่เอาชีวิตรอดไปวันๆ แต่การออกล่าเพื่อสะสม skill การเอาชีวิตรอดมันก็ไม่ได้แย่อะไรสักเท่าไหร่หรอกนะมานี่ซะเจ้าแพะ นี่ไง นี่ไง โอ้ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งศพ ฉันขอกินให้อิ่มท้องก่อนละกัน เพื่อที่จะ stamina ฉันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าโอ้ยตายสีเหลือเลือดเอ้ยไม่ใช่เหลือน้ำโอ้ท้องป่องเลย หาน้ำก่อนละกันนะแหล่งน้ำจืดน่าจะอยู่ในป่า แถวนี้คงจะเป็นแหล่งน้ำเค็มซึ่งเรากินไม่ได้ จริงๆฉันควรจะอยู่แถวนี้ก็ได้นะในการใช้ชีวิตไปวันๆเพราะว่ามีอาหารที่เหลือเฟือ แต่เราคงต้องหาแหล่งน้ำสะอาดไว้ ต้องหาแหล่งน้ำสะอาดไว้กิน เหมือนมันจะมีถนนซึ่งไอ้พวกมนุษย์หน้าโง่พวกนั้นคงจะทำไว้นะ อย่าลืมไปว่าในเกาะแห่งนี้ยังมีพวกมนุษย์อยู่ มันคงจะมาล่าลานไดโนเสาร์อย่างพวกเราที่เป็นสัตว์ถิ่นกำเนิดที่อยู่แถวที่นี่ มนุษย์ไปอยู่ที่ไหนก็มีความชิบหายไปที่นั่นนั่นคือสิ่งที่มนุษย์ได้ทำขึ้น อุโมงค์ ฉันควรจะเข้าไปดีไหมนะ ฉันเข้าไม่ได้นะ มันมีออร่าอะไรบางอย่าง โอ้ไม่นะ ไม่เป็นไร ฉันต้องหาแหล่งน้ำต่อไป ฉันไม่รู้ว่า ฉันจะไต่ เขานี้ได้ไหมเพราะว่ามันชันเหลือเกินรู้สึกว่าคงต้องเดินแบบเฉียงๆไป แล้วฉันจะตกไป